วันนี้พานะน้องๆมาชมคัน Steel Lotus Timeless M1 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับให้กับนาๆได้จับจองกันเป็นเจ้าของ ตอนนี้นะครับมีขนาด8ฟุต6 9ฟุต แล้วก็ 10 ฟุตนะครับที่นำเข้ามา weight นะครับแล้วก็รายละเอียดของคันจะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ลวดลายเนื้อ blank ของ Steel Lotus Timeless นะครับนี่ครับ เป็น Design by Thailand นะครับ weight สาย 15 ถึง 30 ปอนด์รุ่นที่ถืออยู่จะเป็นความยาว8ฟุต6นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ลวดลายของเนื้อ blank เนี่ยออกแบบใหม่หมดเลยนี่ครับจะเห็นได้นะครับของตัวเนื้อ blank Timeless นะครับ ด้ามก๊อกสวยๆ บิ้วมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น่าใช้มาก คือคันเนี่ยมีความเรียวนะครับ ดูเนื้อก๊อกนะครับ ตัวด้ามนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายจะมียางกันกระแทกมาด้วยนะครับ resist ฟูจิป้ายทองนี่นะครับ ไกด์เป็นสไตล์ขาเดี่ยว คือคันเนี่ยเป็นคันสำเร็จนะครับ บิ้วมาให้เรียบร้อย ไกด์ฟูจิขาเดี่ยว ไกด์ตัวแรกนี่ครับฟูจิขาเดี่ยวนี่ครับ คือสำเร็จนาๆน้องๆ ซื้อไปงานสวายแข่ง ไม่ต้องทำอะไรเลย คันเนี่ยมีน้ำหนักเบา ดูตัว tip top ครับ สวยมาก นี่ครับ เนื้อ blank สวย คันสำเร็จในงบ 3,000 ต้นๆ เท่านั้นเองสำหรับตัวSteel Lotus Timeless เดี๋ยวมาชม action ของคันทำให้ชมกันครับ ดูการเสียบนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปนี่นะครับ ลึกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ตัวท่อนปลายกับตัวท่อนล่าง เสียบเข้ามาลึกอยู่พอสมควรเลยครับ นี่ฮะตัวเนื้อ blank นี่ครับ หนานะครับนี่ให้ดูเลยครับว่าเนื้อ blank มีความหนานะครับ และยังคงมีความเบานะครับสำหรับตัว Steel Lotus Timeless ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ มาชม action ไปพร้อมๆกันนะครับ จะออกแรงยกนะครับ ให้ชมนะครับว่า action ความโค้งของคันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือให้เห็นความโค้งของคันนะครับ เรียกได้ว่าท่อนปลายเนี่ยออกกำลังแล้วนะครับ เรียกว่าออก action ให้ดูเนี่ยนะครับ ก็มีความโค้งอยู่พอสมควร แต่ว่าความโค้งนี้แลกมาด้วยกำลังยกนะครับ ที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกแรงยกแค่นิดเดียวแล้วจะเห็นคันแบบนี้จะย้วยจะยวบไม่ใช่นะครับ นี่ครับช่วงรอยต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยออกแรงยกอยู่พอสมควร คันเนี่ยนะครับมีความตึงมากนะครับสำหรับตัว Timeless ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ นี่ครับทำ action ให้ดูนะครับ งานสวายบ่อ สวายแข่งนะครับได้สบายสบายเลยนะครับสำหรับคันตัวนี้น้ำหนักคันเบาเกาะกับรอก 3,000 4,000 Stradic Vanford Twin นะครับหรือว่าเป็นพวก Daiwa Lexa นะครับ Certech เบอร์ 3,000 งานปลาบ่อสบายๆเลยครับสำหรับตัว Steel Lotus Timeless มีขนาด 8 ฟุต 6 9 ฟุต แล้วก็ 10 ฟุต ในราคา 3,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง วันนี้ตี๋น้อยเอามารีวิว แนะนำให้กับน้าๆน้องๆ ได้รับชมกันนะครับ ลวดลายสวยงาม คันน้ำหนักเบา ราคาจับต้องได้นะครับ สนใจสั่งซื้อทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ